พลังงานจักรวาลและอ้อมกอดโชคชะตาอยากบอกอะไรกับคุณ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอม ใครที่ผ่านมาพบคลิปนี้ ถือว่าเรามีบุญสัมพันธ์ต่อกัน นึกถึงเขาคนนั้นของคุณ นึกถึงตัวคุณเอง และเรามาดูกันว่าจะมีข้อความถึงคุณในคลิปนี้หรือเปล่า Nine of Pentacles พลังงานชาวราศีธาตุดิน พฤษภ กันย์ มังกร คนที่รักตัวเองและเห็นคุณค่าของตัวเองแล้วหรืออาจจะเป็นแม่ม่ายหรืออาจจะเป็นคนที่มีความพร้อมแล้วในหลายๆด้าน ขาดเพียงแต่เรื่องของความรัก อาจจะเป็นคนที่ยังไม่มีแฟน คนโสดที่มีคุณค่าทั้งหลาย King of Cups ชาวราศีธาตุน้ำ กรกฎ พิจิก มีน คนอบอุ่นใจดี ชายหนุ่ม หรือใครที่มีความอบอุ่นอ่อนโยน แต่คุณมักจะเศร้าโศกเสียใจ พลังงานจักรวาลกำลังจะบอกข้อความมาถึงคุณ Hermit คนที่อยู่อย่างโดดเดี่ยว คนที่กำลังรู้สึกเหงา คนที่เข้าใจแล้ว ถึงความจริงและสัจธรรม ในเรื่องของความรัก The World ความสุข การเติมเต็มในเรื่องของความรัก สิ่งที่หลายๆคนต้องการ Page of Cups ชาวราศีธาตุน้ำ กรกฎ พิจิก มีนอีกรอบ Ace of Wands แปดไม้เท้า ชาวราศีธาตุไฟ เมษ สิงห์ ธนู ไพ่ใบนี้คือการพัฒนาการ growing grow up Nine of Wands เก้าไม้เท้า ความเบื่อหน่าย ความอดทน การมองหาสิ่งใหม่ Three of Cups สามถ้วย The Magician พลังงานจักรวาล Justice ความยุติธรรม ความถูกต้อง กฎเกณฑ์ เงื่อนไข และสิ่งที่ควรจะเป็น ไพ่ปิดท้ายสำรับคือไพ่ Hierophant ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอแสดงความยินดีด้วยกับผู้ที่ผ่านมาพบคลิปนี้ คลิปนี้เป็นข้อความจากครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์พลังงานจักรวาลและอ้อมกอดโชคชะตา ฝากถึงคุณคนที่โสด หรือคนที่เพิ่งโสด คนที่เห็นคุณค่าของตัวเอง รักคุณค่า รักตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเอง คนที่มีความพร้อมคนที่ขาดไปในเรื่องของความรัก คุณกำลังจะมีคนเข้ามามอบความรักให้กับคุณ คนคนนี้เป็นคนที่อบอุ่นอ่อนโยนและใจดี เขาเป็นคนที่มีความเข้าใจให้กับคุณ เขาอาจจะมีในสิ่งที่คุณมองหาและอาจจะขาดไปในสิ่งที่คุณมี คุณกับเขา กำลังจะ พบรักกันหรือเข้ามาในความสัมพันธ์หรือหลายๆคู่เริ่มรู้จักกันแล้วด้วย คุณทั้งคู่ อาจจะผ่านกันสัพเพเลหย่าร้างแยกจากหรืออยู่คนเดียวมาสักพักหนึ่งแล้ว พลังงานจักรวาลและอ้อมกอดโชคชะตา ได้นำพาคุณทั้งคู่มาพบเจอกันการอยู่คนเดียวเพียงลำพังหรืออดีตที่ผ่านมาทำให้คุณ ตื่นรู้และเข้าใจแล้วคุณเข้าใจถึงสัจธรรมหลายๆอย่างคุณเข้าใจว่าคุณค่าของตัวเองอยู่ตรงไหน คุณเข้าใจว่าคุณค่าของคนที่เข้ามาอยู่ตรงไหนและคุณค่าความรักคืออะไร คุณเข้าใจดีแล้วถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้รับสิ่งนั้นพลังงานจักรวาลและอ้อมกอดโชคชะตากำลังนำพาความสุขที่คุณใฝ่หาหรือว่าความสมบูรณ์ที่คุณต้องการที่คุณทั้งคู่รู้สึกว่าคุณขาดไปมาให้กับคุณ กำลังตกอยู่ในห้วงของความรัก หลายๆท่าน เหมือนกับเป็น14ครั้งหนึ่ง คุณอยากจะดีขึ้นคุณอยากอยู่ๆคุณก็มารู้สึกรักอีกครั้งหนึ่งทั้งๆที่เหมือนมันตายไปแล้วอ่ะ คุณเหมือนกับว่าคุณไม่ได้รักมานานแล้ว ทำไมฉันมารู้สึกแบบนี้อีกได้นะ คะและในบางคู่นะคะอาจจะเป็นรักต่างวัยด้วยนะคะเป็นรักต่างวัยมีโอกาสเป็นรักต่างวัยสูงเลยนะคะเพราะว่าทั้ง Hermit นะคะแล้วก็ Page of Cups นะคะบ่งบอกถึงการที่จะเป็นรักต่างวัยได้สูงมาก นะคะคุณกำลังจะพบเจอกับคนรักที่ดีเปิดใจค่ะเปิดใจ แล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณ พัฒนาความสัมพันธ์ จงพัฒนาความสัมพันธ์ของคุณ และก็ คนที่นะพลังงานต่อไปนะคะสำหรับคนที่ คุณกำลังพบเจอกับปัญหาต่างๆนะคะปัญหาต่างๆความเบื่อหน่ายความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความน่าเบื่อ กับความรักที่ซ้อนไปซ้อนมา ความรักที่ไม่ชัดเจนเปิดรับใครต่อใครอยู่ตลอดเวลา จนคุณมีความรู้สึกว่าคุณเริ่มด้อยค่าคุณเบื่อหน่ายและคุณอยากจะออกมารู้สึกว่าในความสัมพันธ์นี้กับคุณมันไม่มีความยุติธรรมเลยคุณควรจะได้รับอะไรที่คู่ควรกว่านั้นสำหรับใครที่กำลังรู้สึกอย่างนี้โดยเฉพาะชาวราศีธาตุไฟและชาวราศีธาตุน้ำนะคะแล้วก็ชาวราศีตุลนะคะชาวราศีตุล ถ้าคุณกำลังรู้สึกอย่างนี้อยู่พลังงานจักรวาลบอกกับคุณว่า ให้คุณหยุด ถอยออกมา ถอยออกมาซะ กับความรักแบบนี้ และคุณจะได้พบเจอกับสิ่งที่ดีกว่านี้ ความถูกต้องความยุติธรรม สิ่งที่เหมาะสมและคู่ควรกับคุณกำลังจะเกิดขึ้น พลังงานจักรวาลจะนำพาสิ่งนี้มาให้ หรือสำหรับใครที่กำลังอยู่ในเหตุการณ์อย่างนี้ ความสัมพันธ์ของคุณคลุมเครือไม่ชัดเจนไม่แน่นอน และคุณรู้สึกว่าคุณกำลังไม่ได้รับความยุติธรรม พลังงานจักรวาลกำลังจะนำพาความยุติธรรมนั้นมาให้กับคุณ ถ้าหากว่าตอนนี้คุณไม่ได้มีตัวเลือก คุณมีแค่เขาคนเดียว โอกาสที่เขาจะกลับมาให้ความยุติธรรมของคุณกับคุณนั้นสูงมาก ก็ขอแสดงความยินดีด้วยกับคนที่เคยได้รับความไม่ยุติธรรมที่ผ่านมา หรืออะไรที่มันไม่สมควรได้รับ ถึงเวลาที่คุณสมควรจะได้รับสิ่งนั้นแล้ว พลังงานจักรวาลอ้อมกอดโชคชะตาและครูบาอาจารย์ ได้นำพาข้อความนี้บอกต่อข้อความนี้มาถึงคุณ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคู่รัก เชื่อมั่นในพลังงานความรัก อ้อมกอดโชคชะตาจะโอบกอดคุณ